สวัสดีครับเพื่อนๆ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันครับ ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจโค้ชเฮียด้วยครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะรับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกันครับ มาดูฟุตบอลวันนี้กันเลยครับ วันนี้วันอังคารที่ 6 มิถุนายน 2566 โค้ชเฮียคัดฟุตบอลคู่เน้นๆ มาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันอยู่ 3 คู่ครับ เป็นฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกทั้ง 3 คู่เลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นการพบกันระหว่างชีวาสปอร์ทีมอันดับ 13 จะเปิดบ้านพบกับเคเซลิสปอร์ทีมอันดับ 8 คู่นี้คิกออฟเวลา 3 ทุ่มตรง คู่ที่ 2 ครับ เป็นการพบกันระหว่างคารากุมลัสทีมอันดับ 9 จะเปิดบ้านพบกับคาซิมปาซาทีมอันดับ 10 คู่นี้ก็คิกออฟเวลา 3 ทุ่มตรงเช่นกัน มาถึงคู่ปิดท้ายในวันนี้ครับ เป็นการพบกันระหว่างอิสตันบูลบูยุกเชียก ทีมอันดับ 6 จะเปิดบ้านพบกับแท็บซอนสปอร์ทีมอันดับ 5 คู่นี้คิกออฟดึกหน่อยครับ คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆ คู่อื่นๆ คู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้เลยนะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่หน้าจอด้านล่างนี้ ก็ทำได้เลยนะครับผม มาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียกันครับ มาเริ่มที่คู่แรกครับ เป็นการพบกันระหว่างชีวัสปอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเคเซลิสปอร์คู่นี้คิกออฟเวลา 3 ทุ่มตรงเรทราคาคู่นี้ครับเปิดมาที่เจ้าบ้านชีวัสปอร์เป็นต่อ 1 ลูก สูงต่ำเปิดมาที่ 3 ลูก มาดูผลงานชีวัสปอร์ครับ ตอนนี้อยู่อันดับ 13 ลงเล่นในลีกมาแล้ว 35 นัด มีอยู่ 40 คะแนนผลงานการเล่นในบ้าน 17 นัด ชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ไป 6 ยิงได้ 22 ประตู เสีย 20 ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ 29.4% มาดูผลงานเคลิสปอร์กันครับ ตอนนี้อยู่อันดับ 8 ลงเล่นในลีกมาแล้ว 35 นัด มีอยู่ 49 คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ 17 นัด ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ไป 9 ยิงได้ 26 ประตู เสีย 38 ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ 35.3%มาดูผลงาน Head to Head ที่ทั้งคู่เจอกัน 10 นัดหลังสุดครับ เป็นทางชีวัสปอร์ชนะ 4 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ไป 4 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกัน ก็เป็นเมื่อเดือนมกราคม 2023 เคเซลิสปอร์เปิดบ้านและชนะชีวัสปอร์ไปด้วยสกอร์ 4-1 มาดูผลแข่งขันที่ผ่านมานะครับ 10 นัดหลังสุดของชีวัสปอร์ก็เป็นทางชีวัสปอร์นะครับชนะมาได้ 3 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไป 6 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ชีวัสปอร์ลงเล่นก็ลงเล่นในบ้านครับชนะทีมเยือนอย่างคอนยาสปอร์ไปด้วยสกอร์1-0 และใน 10 นัดหลังสุดนี้ก็กินราคาไป 4 นัด แล้วก็เสียราคาไปถึง 6 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 40%ส่วนสูงต่ำ 10 นัดหลังสุดก็โอเวอร์ไป 5 เกม แล้วเจ้าไป 1 เกมและอันเดอร์ไป 4 เกม มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของเคเซลิสปอร์กันครับ 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 2 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ไป 6 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่น เคเซริสปอร์เล่นในบ้านและแพ้กับอันคารากูลูไปด้วยสกอร์0-1 โดยใน 10 นัดหลังสุดนี้เคเซริสปอร์กินราคาไปแค่ 2 เกมครับ เจ๊าไป 1 เกม แล้วก็เสียราคาไปถึง 6 เกม โดยมีอัตราชนะราคาแค่ 22.2% โดย 10 นัดหลังสุดครับก็โอเวอร์ไปถึง 6 เกมและอันเดอร์ไปแค่ 3 เกม มาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นกันครับ เจ้าถิ่นชีวัสปอร์เกมนี้น่าจะมาในระบบ 4-1-4-1 เกมนี้ก็มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมา 3 ราย แล้วก็มีรายงานผู้เล่นที่ติดโทษแบนมาอีก 1 รายครับ ผู้เล่นตัวหลักที่ยังบาดเจ็บอยู่นะครับก็มีแม็กอาแลงกาเดล ซียาเออร์ดาน อีกคนหนึ่งเป็นอาลงแอปพิดองโกย 3 คนนี้หมดสิทธิ์ลงเล่นในเกมนี้ครับ แล้วก็ต้องมาเสียผู้เล่นอย่างซามูเอลอลองโซที่โดนใบแดงจากนัดก่อน ก็ไม่สามารถลงสนามช่วยทีมในนัดนี้ได้เช่นกัน มาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามครับ ผู้รักษาประตูก็ยังใช้อาลีซาซาวูเลากองหลังก็ยังมีตัวหลักอย่างคาเนอร์ออสแมนปาซา อูกอชิฟซี่กองกลางตัวรับวันนี้ใช้คาลิสคาลิซิส แนวรุก 4 คนวันนี้มีตัวหลักทั้ง อาคารอาลาน เฟเดริกอูเวสตาด อาเมดมุสซาส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้เป็นเลเก้เจม มาดูทีมเยือนเคเซลิสปอร์เกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บ 3 ราย และมีผู้เล่นติดโทษแบน 1 รายเช่นกันนะครับผู้เล่นตัวหลักที่ยังเจ็บอยู่ก็ยังมีลีโอเนลคาโล เอมล่าบาซาน กับนอริตินคอตมาร์ส3คนนี้ก็ยังบาดเจ็บไม่สามารถช่วยทีมในนัดนี้ได้ครับ แล้วเกมนี้ก็หมดสิทธิ์ใช้งานผู้เล่นตัวหลักอย่างยออัคคัตที่โดนแบนนะครับไม่สามารถลงสนามในเกมนี้ได้โดยผู้เล่นตัวจริงที่จะลงสนามนะครับผู้รักษาประตูก็เป็นบิลเทาบัสซาซิสนะครับคู่วันนี้เป็นดิมิทริออสโคโลเวซิออสจับคู่กับมาจิตออสไซนีมิดฟิลด์ตัวรับวันนี้ใช้โอลิเวียเกเมนตามแนวรุกวันนี้มีคาร์ลอสมาเน่ลามาซานจีเวเล็กมิดฟิลด์ตัวรุกวันนี้เป็นบาลานเกเซกหน้าตัวเป้าใช้มาเม่เทียม เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันนะครับเป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้ชีวัสปอร์ตอนนี้มีอยู่ 40 คะแนน ส่วนทางเคเซริสปอร์มีอยู่ 46 คะแนน ก็น่าจะเล่นให้ครบตามโปรแกรมเท่านั้นนะครับ เพราะทั้งสองทีมก็มีลุ้นพื้นที่ในยุโรป ก็ไม่ต้องดิ้นรนหนีการตกชั้น ผลงานโดยรวมช่วงหลังครับ ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างสูสีกัน 5 นัดหลังสุดชีวัสปอร์ก็ชนะมาได้แค่ 1 นัดและแพ้ไป 4 นัด โดยผลงาน 5 นัดหลังสุดของเคเซริสปอร์ก็ชนะมาได้แค่นัดเดียวเช่นกัน และเสมอไป 1 นัดและแพ้ไปอีก 3 นัดสถิติ Head to Head ที่เจอกันก็ค่อนข้างสูสีกันครับ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ แต่ผลงานการพบกันเอง Head to Head ในบ้านของชีวัสปอร์2นัดหลังสุด ก็เป็นทางชีวัสปอร์ที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับ ชนะรวดมาทั้ง 2 นัด เรทราคาคู่นี้ครับให้ทางชีวัสปอร์เป็นต่อ 1 ลูก สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูก คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าเป็นฟุตบอลบ้านใครบ้านมันครับ เกมนี้ชีวัสปอร์ได้เปรียบที่เล่นในบ้าน ก็น่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้ครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อชีวัสปอร์สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่ชีวัสปอร์จะเปิดบ้านและชนะทีมเยือนอย่างเคเซริสปอร์ไปด้วยสกอร์3-1 ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ถัดไปครับ เป็นการพบกันระหว่างคาราคุมรัก จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาซิมปาซ่า คู่นี้ก็คิกออฟเวลา3ทุ่มตรงเรทราคาคู่นี้ครับให้ทางเจ้าบ้านคาราคุมรักต่อครึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่3ลูกครึ่ง มาดูผลงานคาราคุมรักครับ ตอนนี้รั้งอันดับ 9 ลงเล่นในลีกไปแล้ว 35 นัด มีอยู่ 48 คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน 17 นัด ชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ไป 6 ยิงได้ 37 ประตู เสีย 31 ประตู อัตราวินเรทอยู่ที่ 35.3% ดูผลงานทีมเยือนคาซิมปาซ่า ตอนนี้รั้งอันดับ 10 ลงเล่นในลีกไปแล้ว 35 นัด มีอยู่ 43 คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 17 นัด ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ไป 8 ยิงได้ 16 ประตู เสีย 25 ประตู อัตราวินเรทอยู่ที่ 29.4% มาดูผลงาน Head to Head กันครับ ทั้งคู่เคยเจอกันมาทั้งหมดแค่ 8 ครั้ง ก็เป็นทางคารากุมรักชนะมา 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 4 ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นเดือนมกราคมปี 2023 คาซิมปาซ่าเปิดบ้านและเสมอกับคารากุมรักไปด้วยสกอร์ 2-2 มาดูผลแข่งขันที่ผ่านมาของคารากุมรักกันครับ 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 4 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ไป 4 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ไปเยือนคอนยาสปอร์และเสมอมาได้ด้วยสกอร์ 1-1 โดยใน 10 นัดหลังสุดก็กินราคามา 4 นัด และเสียราคาไป 4 นัดเท่ากัน โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 50% โดย 10 เกมหลังสุดก็โอเวอร์ไป 4 นัด และเจ้าไป 1 นัดและ under ไป 3 นัด ข้ามมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุดของคาซิมปาซ่าก็ชนะมาได้ 4 นัด เสมอ 3 นัด และแพ้ไป 3 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นคาซิมปาซ่าเปิดบ้านและแพ้กับเบซิตัสไปด้วยสกอร์ 2-5 โดย 10 นัดหลังสุดของคาซิมปาซ่าก็กินราคาไป 5 นัด เจ้าไป 1 นัด และเสียราคาไป 4 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 50% แล้ว 10 นัดหลังสุดก็โอเวอร์ไป 5 นัดและ under ไป 5 นัดเท่ากัน มาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นในเกมนี้ครับ คารากุมรักเจ้าบ้านจะมาในระบบ 4-1-4-1 เกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมา 4 ราย ผู้เล่นที่ยังบาดเจ็บอยู่ก็มีมานูเอล ลิชชี่ อีเฟทาริล อีเมอร์ทิส อีกคนหนึ่งเป็นเอฟคาน มีซากี้ ทั้งหมดนี้ยังบาดเจ็บไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้ครับสำหรับผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับผู้รักษาประตูเกมนี้เป็นคริสเตียนปุจโจนี่คู่เซนเตอร์ฮาฟเกมนี้เป็นบูโน่โรดิเกสจับคู่กับลายานบานิยา มิดฟิลด์ตัวรับใช้ออเตอร์เบก ชูคูลอฟ มิดฟิลด์ตัวรุกวันนี้เป็นโซฟียานเฟกูลี่จะจับคู่กับโมกาเมดออสโคเชฟส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้ใช้เอ็มบายดียานมาดูทีมเยือนคาซิมปาซ่าเกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมา 4 ราย ผู้เล่นที่ยังบาดเจ็บอยู่ก็มีอาลีโกลิซาเด มิคาเอลทีพาน เทอร์การเซอร์เบส อีกคนหนึ่งก็เป็นมุตตาฟาเอ็กกีซีแลกทั้ง 4 คนนี้ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนครับ แล้วเกมนี้ก็หมดสิทธิ์ใช้งานผู้เล่นอย่างแฮร์ริส ฮัสลาดิโนวิชที่สะสมใบเหลืองครบตามโควต้า แล้วก็ติดโทษแบนในนัดนี้ครับ ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ ผู้รักษาประตูเป็นเออร์แดม แคนโปลัส คู่เซนเตอร์ฮาฟเกมนี้ใช้ปาปี้มีชง จับคู่กับไลอันดอง มิดฟิลด์ตัวรับ 2 คนเป็นไอทัตคาร่า จับคู่กับมิเกเอลมาซามิดฟิลด์ตัวรุกวันนี้เป็นวาเลนติน เอสเซลิส ส่วนหน้าตัวเป้าเกมนี้เป็นมามาโดฟอล เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันครับ เป็น 2 ทีมที่อยู่กลางตาราง คารากุมรักเจ้าบ้านมีอยู่ 48 คะแนน ส่วนทีมเยือนอย่างคาซิมปาซ่ามีอยู่ 43 คะแนน ผลงานโดยรวมช่วงหลังนะครับ ก็เป็นทางคาซิมปาซ่าที่ทำงานได้ดีกว่าเล็กน้อย 5 นัดหลังสุดก็ชนะไปได้ 3 นัด เสมอ 1 นัดและแพ้ไป 1 นัด ส่วนทีมเจ้าบ้านอย่างคารากุมรัก 5 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้แค่ 2 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไป 2 นัดเรทราคาคู่นี้ครับ เปิดมาที่ให้เจ้าบ้านอย่างคารากุมรักเป็นต่อครึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่ 3 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าเป็นเกมที่ไม่มีผลอะไรกับทั้งสองทีมแล้วครับ แล้วก็น่าจะเล่นแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย แล้วจบเกมก็น่าจะแบ่งแต้มกันไปครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองคาซิมปาซ่า สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่คารากุมรักเปิดบ้านน่าจะเสมอทีมเยือนอย่างคาซิมปาซ่าไปด้วยสกอร์2-2 มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่สุดท้ายครับ เป็นการพบกันระหว่างอิสตันบูลบูยุกเช็กจะเปิดบ้านพบกับแทบซอนสปอร์คู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงเรทราคาคู่นี้ครับให้ทีมเยือนอย่างแทบซอนสปอร์เป็นต่อราคาเสมอ สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 มาดูผลงานของทั้งคู่กันนะครับ เริ่มที่เจ้าบ้านอิสตันบูลบูยุกเช็ก ตอนนี้รั้งอันดับ 6 ในตารางครับ ลงเล่นในลีกไปแล้ว 34 นัด มีอยู่ 56 คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน 16 นัด ชนะ 10 เสมอ 2 แพ้ไป 4 ยิงได้ 25 ประตู เสีย 16 ประตู อัตราวิเรตอยู่ที่ 62.5% มาดูผลงานทีมเยือนแทบซอนสปอร์ ตอนนี้รั้งอันดับ 5 ลงเล่นในลีกไปแล้ว 35 นัด มีอยู่ 57 คะแนน ผลงานการเล่นไปทีมเยือน 17 นัด ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ไป 10 ยิงได้ 25 ประตู เสีย 38 ประตู อัตราวิเรตอยู่ที่ 29.4% มาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head 10 นัดหลังสุด อิสตันบูลบูยุกเช็กก็ชนะมาได้ 3 นัด เสมอ 4 นัด และแพ้ไป 3 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันทางอิสตันบูลก็ออกไปเยือนแทบซอนสปอร์แล้วก็แพ้มาด้วยสกอร์1-0 มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุดของอิสตันบูลก็ชนะมาได้ 4 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ไป 4 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นอิสตันบูลก็ออกไปเยือนอาดาน่าเดมิริสปอร์แล้วก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์3-2 แล้วใน 10 นัดหลังสุดก็กินราคามา 4 นัด และเสียราคาไป 5 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่แค่ 44.4% แล้ว 10 นัดหลังสุดก็โอเวอร์ไป 4 เกมและ under ไป 5 เกม มาดูผลงานของแทบซอนสปอร์กันครับ 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 4 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไป 5 นัด ผลงานนัดล่าสุดของแทบซอนสปอร์ก็เปิดบ้านและชนะอารัญญาสปอร์ไปด้วยสกอร์ 5-1 โดยใน 10 นัดหลังสุดก็กินราคาไป 4 นัด เจ๊าไป 1 นัด และเสียราคาไป 5 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 40%แล้ว 10 นัดหลังสุดโกเวอร์ไป 7 เกมและ under ไป 3 เกม มาดูความพร้อมในเกมนี้ของทั้งคู่กันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านอิสตันบูลบูยุกเช็ก เกมนี้น่าจะมาในระบบ 4-4-2 เกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมามากถึง 8 รายเลยนะครับเฉพาะตัวหลักที่บาดเจ็บนะครับ ก็มีผู้เล่นอย่างสเตฟานโนโอกากา ดานิเยล อาเล็กซิส โอเมอร์ อาลี ซาฮีเนอร์ อีกคนหนึ่งเป็นเอดิน คาเซฟ ทั้ง 4 คนนี้เป็นผู้เล่นตัวหลักที่ยังเจ็บอยู่นะครับ ส่วนอีก 4 รายที่เหลือก็ไม่ใช่ตัวหลักในฤดูกาลนี้ของทีมเท่าไหร่ครับโดยผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามครับ ผู้รักษาประตูเกมนี้เป็นเดนิส เดลเมน กองหลังก็มีตัวหลักทั้งอาเมดทูบา ดาเนอร์ เออร์คิน มิดฟิลด์ตัวรับวันนี้ใช้เบอร์กายออสคาน ส่วนตัวรุกวันนี้เป็นเซอร์ดาเกอร์เลอร์ กับเดนิสทูลัก ส่วนหน้าคู่วันนี้เป็นฟิลิปเคนนี่ จับคู่กับโจโอฟิเกริโด มาดูฝั่งทีมเยือนแทบซอนสปอร์ เกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมากพอๆกันเลยครับถึง 9 ราย เอาแค่เฉพาะผู้เล่นตัวหลักที่ยังเจ็บอยู่ก็มีผู้เล่นอย่างมาร์คบราต้า ชองฟิลิป กาแบแมง มักซิลิโน โกเมส อีกคนหนึ่งเป็นลาซ่ามาโควิด ทั้ง 4 คนนี้ก็เป็นผู้เล่นตัวหลักนะครับที่ยังเจ็บอยู่ ส่วนผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะครับ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเกมนี้ใช้ฮูเซอร์ซินเติร์กแมนจับคู่กับทาฮ่าออติคาเดส มิดฟิลด์ตัวรับ 2 คนวันนี้เป็นเอมานูอิล ซีโอปิส จะลงคุมเกมร่วมกับอนาตาซิออส มิดฟิลด์ตัวรุกวันนี้มีเอดินวิสกากับมามุดเทเซเก้ส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้ใช้โอมุดโบช็อก เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันเป็น 2 ทีมที่อยู่อันดับติดกันครับ มีผลต่างคะแนนแค่ 1 คะแนน แต่ผลงานโดยรวมช่วงหลังนะครับ เป็นทางแทบซอนสปอร์ที่ทำผลงานได้ดีกว่ามากเลย 5 นัดหลังสุดสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 4 นัด และแพ้ไปเพียงแค่ 1 นัด ส่วนเจ้าบ้านนะครับ ผลงานตรงข้ามกันเลยครับ 5 นัดหลังสุด ก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้แค่นัดเดียวครับ และเสมอไป 2 นัด และแพ้ไปอีก 2 นัด ผลงาน Head to Head ที่เจอกันค่อนข้างสูสีกันครับ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละ 3 ครั้ง แต่ผลงานการเล่นในบ้านของอิสตันบูลฤดูกาลนี้ทำผลงานได้ดีมากครับ 16 นัดชนะได้ถึง 10 นัด และแพ้ไปเพียงแค่ 4 นัด แต่มาเจอทีมเยือนอย่างแทบซอนสปอร์ผลงานการเล่นนอกบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ 17 นัด ก็แพ้ไปถึง 10 นัด และชนะมาได้แค่ 5 นัดเรทราคาคู่นี้ครับให้ทีมเยือนแทบซอนสปอร์เป็นต่อราคาเสมอ สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าเป็นฟุตบอลที่ออกได้ทั้ง 3 หน้าเลยนะครับ แล้วคู่นี้ก็น่าจะออกหน้าเสมอกันมากที่สุดครับ แต่ถ้าจะได้เลือกเชียร์นะครับคู่นี้โค้ชเฮียให้เลือกเชียร์เจ้าบ้านดีกว่าครับจากผลงานการเล่นในบ้านที่ดีในฤดูกาลนี้น่าจะไม่แพ้ในเกมนี้ครับคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองอิสตันบูลบูยุกเช็คสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่เจ้าบ้านอิสตันบูลจะเฉือนชนะแทบซอนปอร์ไปได้ครับด้วยสกอร์1-0 ก็ครบกันแล้วนะครับทั้ง3คู่ในวันนี้ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดเพื่อนๆกัน ถ้าเพื่อนๆท่านไหนคิดตรงกับโค้ชเฮียครับ จะลงทุนก็ขอให้รับทรัพย์กันทั่วหน้าเลยครับโค้ชเฮียจะมาสรุปให้ฟังชัดๆอีกทีทั้ง3คู่นะครับเริ่มที่คู่แรกครับชีวัสปอร์เปิดบ้านพบกับเคเซลิสปอร์เรทราคาเปิดที่เจ้าบ้านอย่างชีวัสปอร์ต่อ1ลูกสูงต่ำเปิดที่3ลูกคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อชีวัสปอร์สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงมาถึงคู่คารากุมรักเปิดบ้านพบคาซิมปาซ่าเรทราคาคู่นี้เปิดที่คารากุมรักต่อครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่3ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองคาซิมปาซ่าสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงมาถึงคู่ที่3ครับคู่ปิดท้ายเป็นอิสตันบูลบูยุกเช็คจะเปิดบ้านพบกับแท็บซอนสปอร์เรทราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนแท็บซอนสปอร์เป็นต่อราคาเสมอสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งควบ3คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองอิสตันบูลสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำครับ ก็ครบถ้วนกันไปแล้วนะครับสำหรับทั้ง3คู่ในวันนี้ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดเพื่อนๆไป ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจโค้ชเฮียอีกครั้งครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะรับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกันครับหรือเพื่อนๆท่านไหนต้องการรับทรรศนะคู่เด็ดๆคู่อื่นๆคู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้นะครับสำหรับวันนี้โค้ชเฮียก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้โค้ชเฮียสวัสดีครับ